TheQuillmon.
มันไม่ได้นะครับผมนะมันไม่ได้นะถ้ามันแบบมันไม่ได้เล่นเกมนี้นานๆนะครับผมผมไม่ได้เล่นนานมากเดี๋ยวมันจะลงแดงตายนะเพราะนั้นนะต้องเอาซะหน่อยครับผมโอ้โหมันเล่นนานเนี่ย Sumotori Dreams เนี่ยฮะมันเล่นยังไงวะ backspace กับ enter ใช่ไหมมาเกมนี้นะครับผมโอ้เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ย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 อุ้ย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 สูงสูงโอ้โหหลังหักหลังหักโอ้โอ้โห จุก มันไม่ได้ครับผมนะ มันมันไม่ได้อีขาวอีขาวอีขาวมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาอ่ะหลังอ่ะหลัง backflip เออเออโอ้ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้กงตูดลงไปอีขาวลงไปลงไปเรียบร้อยครับผมโอ้ พิชิตอีขาวพิชิตอีขาวแล้วเอ้ยมึงอย่าไหลอย่าไหลอย่าไหลโอ้โอ้โอ้อีขาวหลบนานโอ้บอกให้หลบเอ้าเอาตกตกตกเองโอ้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 ยพอพอพอดีกว่า เดี๋ยว area search นะครับผมมัน ด่านด่านพื้นด่านแม่งไม่มีด่านอะไรน่าสนใจเลยอะไรเนี่ยเอ้ย เอ้ยมึงจะแข่งอะไรมากมายนะแข็งแข็งมากเลยเนี่ย นี่นะผมการการเล่นที่ดีมันต้องไหนวะ ไหนวะ อ่านี่มันต้องเล่นสามหนึ่งอะมันต้องเล่นสามหนึ่งก่อนครับผม โหมีไอช็อคเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะทำไมกูต้องอยู่มุมทำไมกูต้องอยู่มุมโอ้โอ้ที่สามที่สามไม่ได้ไม่ได้อันดับที่มันโอ้โอ้หัวทิ่มหัวปากหัวปากโอ้ โอ้หัวเอาหัวมันเอาไข่มาชนหัวคุณทำไมโอ้โอ้ลงไปไอ้ขาวลงไปเยี่ยมไอ้ขาวลงไปแล้ว เหลืออีกหนึ่งตัวเหลือไอ้ช็อกเหลือมึงอ้อมึงจะทับกูทำไมไอ้ช็อกปล่อยอ้อยกแข้งยกขายกขายกแข้งโอ้โหโอ้ไอ้ช็อกอย่าซ้ำอย่าซ้ำไอ้ช็อกอย่าซ้ำไอ้ไอ้ขาวไม่ต้องขึ้นมาอยู่นั่นแหละเดี๋ยวไอ้ช็อกจะซ้ำกูโอ้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ดูไอ้ขาวดูไอ้ขาวไอ้ขาวกำลังพยายามขึ้นนะไอ้ช็อก มึงมึงพลาดแล้วไอ้ช็อกมึงพลาดแล้วนานบอกแล้วโอ้โห และแล้วเราคือผู้ชนะฮะเออ Original Area นี่มันไม่ train เลยนะไม่ train เลยมันต้องเล่นด่านนี้ด่านนี้เข้าไปโบกโบกเฮ้ยอย่าตกโอ้โหเกาะไว้เกาะไว้โอ้โหไอ้เขียวไอ้เขียวไปแล้วกูตามโอ้โห หัวล้างหัวล้างหัวหัวล้างโอ้หัวล้างข้างแตกโอ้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 โหเดี๋ยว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 ทำไมมึงต้องมากมายกันด้วยวะเนี่ยฮะฮะด่านด่านสูงๆเล่นไม่หนุกอ่ะงั้นเล่นด่านไอ้นี่ก็ได้ชักโครกลงไปไอ้เขียวไอ้เขียวอย่ามาสู้กูไอ้เขียวอย่ามาสู้กูโถโถตกไปตกไปอ้าว เเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นมาอ่าโอเค let's go ไอ้ขาวไอ้ขาวกูยังไม่โอ้ ล้มล้มโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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 ชักโครกหืมเดี๋ยวนะสังเวียนที่สังเวียนที่แท้จริงมันอยู่ตรงกลางครับเออ เออโอ้โอ้ล้มล้มไม่เป็นไรลุกโกงตูดไอ้เขียวลงมาโอ้โอ้มึงรอตุยหลังกูเหรอโอ้ยเซเซเซใจเย็นใจเย็นยืนนิ่งนิ่งยืนนิ่งนิ่งนิ่งไอ้ฟ้าฟ้าฟ้ายืนนิ่งนิ่งโหสีพื้นนี่มันกลมกลืนกับเราดีจังเลยเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออเฮ้อนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหพลังพลังพลังเหลือล้นพลังเยอะอืม โอ้โอ้โอ้ไอ้ขาวไอ้ขาวโอ้โหไอ้ขาวไอ้ขาวอย่าบึ้มหลังเกะโกงตูดโกงตูดโกงตูดขึ้นมาโกงตูดมาโอ้ไอ้น้ำตาลเอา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 หลุดหลุดหลุดโอ้ยมึงจับกันโอ้โหไอ้น้ำตาลมึงเป็นอาเบะไปเนี่ยมึงตุ๋ยอะไรสีเขียวโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยล้ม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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ไปหมดแล้วเอา backflip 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 เข้าไปโอ้โอ้หัวแตกหัวแตกโอ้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 ยโอ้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 ย เมื่อเรามาเที่ยวแมคโดนัลล์ฮะสิ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการเล่นสไลเดอร์มาไอ้ขาวมึงมามึงมาเออเฮ้อลงไปโอ้โห ยังยังกงตูดก็โอ้ยขาวสไลเดอร์เอ้ยเฮ้ยตามตามอู้กิ้ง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 เออโอ้โอ้หัวแตกเออเออยักษ์ซ้ำยักษ์ซ้ำกงตูดอย่าเตะตูดกูนะอย่าเตะเออโอ้ยเกือบไปนานลงไปนานโอ้ยขาวไอ้กาก มันไม่ได้มันต้องมีแมตช์สองเดี๋ยวจึ๊ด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 ขึ้นมาพวกจึ๊ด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  Hey come on come on let's go bitch let's go อู้อู้อู้ล้มล้มอู้อู้อย่าอย่าอย่าเข้าข้างหลังลงไปเออเฮ้อกิ้งกิ้งอู้กิ้งกิ้งโอ้โหหลังหลังไปหมดเออลงไปพวกลงไปเออนั่นแหละ ไม่ได้ต้องตามเออเฮ้ยชาร์จชาร์จชาร์จลองโอ้โหสไลด์หน้าแหกหน้าแหกโอ้โห เพิ่งไปแข่งฟุตบอลซิตี้สตาร์มาฮะมันยังอินนะผมเพราะนั้นเราต้องเตะบอลนะมีพอดีมีอารมณ์นะต้องเตะบอลเตะบอลเตะบอลมันเล่น Sumo กูจะเตะบอลโอ้ยโอ้ยจะเตะบอล <laughs> เฮ้ยโอ้ยเต้นบีบอยอืมโอปะกังน้ำสไตล์เอ้ยไม่ใช่โอ้ยยาโอ้โหเดี๋ยวจะเตะบอลไม่เตะบอลกันเลยสีขาวสีขาวเร็วพอดีมีอารมณ์เอ้ยเอ้ยโอ้ยหน้าแหกหน้าแหกโอ้ยโกงตูด มันต้องเต้นนะโอปะกังน้ำสไตล์เตอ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 โอ้ โอ้ยลมลมเอ้ยไอ้ขาวหวัดดีเว้ยพวกหวัดดีอยากอยากจูบพื้นไหมนี่จูบพื้นจูบพื้นโอ้ยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออโอ้โอ้เอาเลยกระต่ายขาเดียวกระต่ายขาเดียวเฮ้ยพักพักลงไปพักพักมีประโยชน์โอ้โอ้ยหัวแตกหัวแตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้ยอย่าพักโอ้ยอย่าพักกูโอ้ยเสียหลักเสียหลักโอ้ย ตกลงไอ้เกมนี้มันยังไงวันนี้ฮะฮะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยฮะยังไม่รู้จุดหมายยังไม่รู้จุดหมายยังไม่รู้ยังไม่รู้เออเป็นไงล่ะมึงเจอกูสกัดขาเป็นไงล่ะจุงจุกหนักเอาอย่าอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกโอ้ โอ้ มี slow motion เอาเอาเอาโอ้มึงจะ slow motion กันทำไมวะ ตั้งแต่เล่นมานะครับเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าเกมนี้มันต้องการจะสื่ออะไรนะยังไม่รู้สีน้ำตาลลงไปแล้วสีน้ำตาลลงไปแล้วตามมันลงไปโอ้หัวล้างข้างแตกมันไม่ได้ครับผมมันไม่ได้นะ การจะเป็น Sumo ที่ดีครับผมเราต้องพิ้วไหวนะอย่างนี้ครับพิ้วโดดตีลังกากลับหลังได้ โอ้แข้งขาหักอู้ มึงตีนไปมึงตีนไปมึงตีนไป โอ้ยเวทีนี้มันอลังการดีจริงอลังการมากนะครับผมเฮ้ยมามึงเอาละพร้อมนะเออเดินดีๆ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 ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเข้ามาเข้ามาเสร็จกูเสร็จกูเสร็จกูเอ้ยเออโอ้โอ้หักหักยังยังยังนี่ยังไม่หักมันมันอยู่ไม่ได้แล้วถ้าเราไม่ได้ชนมันมันจะอยู่ไม่ได้อย่าโอ้ โอ้โอ้หัวหัวหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้น B-boy ก่อนเต้น B-boy ก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาให้กูเต้น B-boy ก่อนโอ้โอ้อย่าอย่าอย่าทับอืมเฮ้ย backflip เอาเอ้ยจะโอ้โอ้เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงชนชนโอ้ยลงไปอ่าไม่ไม่ลงวะ ตาหลักเอ้ยเอ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูตามกูตามโอ้โอ้ยโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้มันไม่ได้นะมันไม่ได้นะผมศึกมันยังไม่จบมายึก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 ครับไปลุยเดินเดินอย่างไม่หยุดยั้งเดินอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเดินเดิน โดดพุ่งอัดแม่งเลยอุ้ยหักหักหักหูยหักเดี๋ยวโอ้ยพื้นแตกเฮ้ยทะลุโอ้โอ้โอ้ตกลงไปตายตกลงไปตายโอ้ยโอ้ย ที่นี่มันคือที่ไหนครับ พื้นที่แค่นี้มึงยืนทำอะไรกันตั้งสี่คนทำอะไรกันเยอะแยะเอาล้มก่อนเพื่อนเลยวะรีบล้มไปไหนไอเอาไอเขียวลงไปแล้วไอเขียวไอเขียวไต่บันไดไอโอ้โอ้ไอขาวไปไกลไอขาวยาวไอขาวไปยาวไอน้ำเงินเอ้ยกูตามตามโอ้โอ้โอ้หัวหัวแตกโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้งเด้งโอ้ยพลาด ไอ้น้ำตาลตามแล้วโอ้ยเอ้ยโอ้โอ้หนูในที่สุดก็ถึงพื้นอือหือลงมาลงมาตามมาลงมาเออเออนั่นแหละมึงโดนโดนกูแน่มึง เฮ้อ โอ้ย หลบหลบ ไอ้เขียวไอ้เขียวเอาใหม่เอาใหม่ นะ พื้นที่เล็กมากนะครับผมเอาละพร้อมไอ้น้ำตาลหวัดดีเออเฮ้อเอ้ยโอ้โหโอ้โหไปแล้วไอ้ขาวไปแล้วขาวไปก่อนเพื่อนไอ้เขียวมึงเข้ามาเหรอเข้ามาเข้ามาทำไมลงลงโอ้เอ้ยตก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 โอ้โหโอ้โหสูงสูงมากสูงโอ้ยตกโอ้โอ้โอ้เออเฮ้อโอ้โอ้ยสูงชิบหายเลยโอ้สูงชิบหายเลยโอ้ตามมากันหมดโอ้พลาดเออพลาดพิงพลาดพิงโอ้หัวโอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกตกตกสูงโอ้ ตายห่า หิวข้าวนะช่วงนี้หิวข้าวนะผมต้อง <coughs> ต้องต้องกินข้าวหน่อยกินข้าวโต๊ะโต๊ะโต๊ะกินข้าวโต๊ะกินข้าวอืมลงไปนอนลงไปนอนโต๊ะกินข้าวทำไมโอ้โอ้เอาเอาเด้งเด้งโอ้มีมีมีเด้าพื้นมีเด้าพื้นก่อนลุกมึงลุกดีๆก็ได้จะเด้าพื้นทำไมเอ้ยกำแพงบัง บังกำแพงผลักผลักแม่งอ๋อโหล้มจูบตูดจูบตูดเดี๋ยวเฮ้ยเออจะ backflip โอ้ เอาโอ้ยโอ้ยพอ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 เปลี่ยนด่านดิ area area search search เอาเอาเป็นเอาเป็นด่านไหนดี up on the stage เอ้ยโอ้ up on the stage นะ stage stage เนี่ยอาจจะหมายถึงเวทีนะเวทีเราอาจจะได้เต้นเอ่อโอปาแก๊งน้ำสไตล์โอ้โหเวทีมึงเล็กจัง นะพื้นที่มันน้อยมันอยู่สองคนไม่ได้ครับมันจะอยู่ไม่ได้ต้องอยู่ได้แค่คนเดียวแค่คนเดียวแค่คนโอ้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 โหกิ้งกิ้งเลยโอ้หืมโอ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำโอ้คนไทยดำน้ำเก่งเฮ้ยโอ้ โอ้ เออเออเดี๋ยว <laughs> โอ้ยลมลมลม ลุกลุกกงตูดกงตูดเฮ้ยพุ่งทะยานมามาตั้งหลักได้แล้วตั้งหลักได้แล้วเฮ้ยพักพักโอ้ มันไม่ได้ครับมันไม่ได้นะครับผม เอาเอาด่านไหนดีวะ ด่านด่านอื่นด่านอื่นต้องต้องมันกว่านี้แน่นอนอะไรวะเนี่ย roof roof dancer yes roof dancer ไป roof dancer ลุย โอ้โห roof dancer มาอยู่สองคนไม่ได้อีกแล้วมันจะอยู่ไม่ได้ครับต้องอยู่ได้แค่คนเดียวคนเดียวมึงอะลงโอ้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 หลังหักโอ้หลังหัก เฮ้ยมึงนี่จะเอาใช่ไหมนะจะจะเอาให้ได้ใช่ไหมเฮ้อเออเฮ้อโอ้เซเซโอเซโอ้โต๊ะโต๊ะพังอู้อุ้ยลุกลุกมันไม่ได้เออจะโอ้ยคนไทยคนไทยพุ่งพุ่งเหลา คนเจ๋งจริงนะฮะเขาไม่ได้วัดกันที่คำพูดนะ เขาวัดกันที่หน้าตาและอารมณ์นะครับผมนะการการตีกันในเคสก็การตีกันในกล่องกล่องก็เป็นอะไรที่วัดความสามารถได้ครับผมโอ้โหเป็นไง เป็นไงนะระดับมันเอ้ยบินบินได้โอ้โหบินเฮ้ยเล่นกระต่ายขาเดียวจะเล่นกระต่ายขาเดียวเหรออยากเล่นกระต่ายขาเดียวเหรอกูก็อยากเล่นเฮ้ยแล้วมึงชนอะไรกันนะโอ้โอ้ยหัวแตกหัวแตกเฮ้ยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาจูบตูดโอ้โอ้หลังหักโอ้โอ้โอ้อย่าทับอย่าทับอย่าซ้ำอย่าอยากซ้ำไม่เอาไม่เอาโอ้ยเดินดีๆโอ้ยสะดุด พอแล้วเนี่ยด่านสุดท้ายแล้วเนี่ยนะด่านนี้ก็ตำนานพอกันนะครับผมยึกยึกยึกตูดหน่อยโอเค มามึงเดินมาโอการนี่นะเราต้องกดเดินไปข้างหน้ากดกดเดินไปข้างหน้าเอ้ากดผิดกดผิดโอ้ยเดี๋ยวกดผิดโอ้โอ้กูกดผิด โอ้โหมีตามมาทับกูด้วยลงไปมึงลงไปนะโนกาก โอ้เป็นไงล่ะอะโถอะโถตำนานครับผมนะเหลืออยู่คนเดียวเยี่ยม การการพังสถานที่เออ ไม่ได้มันไม่ได้ครับผมโอ้ยเมื่อกี้กดผิดมันจะเดินหน้ากูโดดถอยหลังมันไม่ได้เดี๋ยวคราวนี้ต้องเดินหน้าเดินหน้าก่อน เดินหน้าแล้วผลักแม่งเลยผลักผลักมีประโยชน์เฮ้ยพังพังโอ้โหแหลกเลยพังที่แหลกเลยโอ้โห โอ้โห เอาหาย เอาใหม่ดิเอาใหม่ เอาใหม่ มันไม่ได้ฮะโอ้โห เรานะเราต้องรอมันเข้ามารอมันเข้ามาหาเรานะแล้วเราต้องโดดตีลังกากลับหลังแบบเมื่อตอนรอบแรกผมแล้วจะทำให้มันโดดตามเรามาแล้วมันก็จะล่วงไปฮะอย่างเงี้ยโดดโดดกูไปแล้ว อ้อ ตามกูลงมา นั่นไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอแผนสูงอือหือโอปะกังน้ำสไตล์เออเต้นเออสกัดขานี่สกัดขาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแผนไม่ลุกไม่ฟื้นอือหือลุกขึ้นมา หันหลังหันหลังหันหลังสู้หันหลังชนเฮ้ยโดดโอ้โหโดดโอ้เตะโอ้จะเตะก้านคอเฮ้ยโอ้โอ้ยโอ้โหทับตูดทับตูดลงลงไปเอ้ยจะเออนี่เหยียบแม่งเลยเฮ้ยเอ้ยจะตกจะตกแล้วจะตกแล้วเออจะตกจะตกอู้ โอ้